สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิว แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงวิดีโอเกมซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเกมระดับตำนานโอ้โหฮิตทุกร้านเกมเขาต้องเล่นกันนะใครไม่เล่นกันเรียกได้ว่าคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือเกม MOBA ที่มีชื่อว่า Hero of Newerth หรือว่าบ้านเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเกม HoN นั่นแหละนะฮะคือเกม HoN เนี่ยเพิ่งจะสร้างเสียงฮือฮาและเกรียวกราวเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทีมผู้พัฒนา Official นะว่าหลังจากหายหน้าหายตาเพราะว่าปิดให้บริการมาเกือบจะสามปีเนี่ยนะฮะ HoN จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆจะคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งและที่สำคัญเกมเกมนี้จะไม่ใช่แค่การเอา HoN ตัวดั้งเดิมกลับมาเปิดให้บริการนะแต่มันจะเป็น HoN เวอร์ชั่นใหม่ที่พัฒนาอยู่บน Engine ใหม่และจะมาเปิดให้บริการโดยทีมผู้ให้บริการทีมใหม่อีกต่างหากจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมครับ แต่ก่อนจะเข้าไปชมคอนเทนต์หลักของเราครับสำหรับใครที่เป็นเพื่อนๆน้องๆหรือแม้แต่หลานๆพูดแล้วก็ปวดใจนะคือผมอ่ะก็มีน้องชายน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งน้องสาวเขาก็มีลูกไงฮะพอเขามีลูกลูกของเขาในวัยสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะก็จะเรียกเราว่าลุงไงฮะ นี่ไงพูดแล้วมันก็ชักช้ำใจจริงๆอ้าวเอาเป็นว่าสำหรับน้องๆที่ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้ทราบเรื่องราวว่าเฮ้ย HoN มันดังขนาดไหนฝากด้วยครับรายการนั่งเล่าเอาแต่ใจเทปแรกแล้วก็เป็นเทปล่าสุดเนี่ยนะฮะเราได้ย้อนอดีตเกี่ยวกับเกม Hero of Newerth หรือว่าเกม HoN ในเวอร์ชันดั้งเดิมว่ามันฮิตมันดังขนาดไหนก็ย้อนกลับไปรับชมและรับฟังฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะเอาละไม่รบกวนแล้วไปดูคอนเทนต์หลักของเราเลยดีกว่าฮะ ไล่เรียงลำดับตามไทม์ไลน์ครับนับตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาหลังปีใหม่นะฮะใครที่ติดตามข่าวสารวงการเกมน่าจะรู้ดีครับว่าเพจ Facebook Official Hero of Newerth หรือว่าผมจะขอใช้อนุญาตเรียกสั้นๆว่า HoN เนี่ยนะฮะเขาได้ทำการหยอดคำใบ้มาเรื่อยๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเพจ Official ต่างประเทศหรือว่าเป็นเพจ Official ไทย by Garena ก็ตามทีก็จะมีการแบบใบ้เรื่อยๆมีการเปลี่ยนภาพ wallpaper มีการเปลี่ยนโลโก้อะว่าเอ้ยเดี๋ยว HoN จะคืนชีพแล้วนะหลายๆคนที่รับทราบข้อมูลนี้ก็คงคิดอยู่ในใจครับหรือไม่ก็ออกมาตะโกนดังๆว่าแหม มันก็น่าจะเป็นตัว HoN เวอร์ชั่นดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ก็น่าจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของการที่จะเอาลูกค้าที่เขาคิดถึงอ่ะใบแบบ nostalgia อยากจะเล่นเกมเก่าๆ ก็คงจะไม่ได้คิดการใหญ่มากเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ อย่างไรก็ตามทำเป็นเล่นไปนะ กลับกลายเป็นว่าหลังจากมีการหยอดคำใบ้มาอย่างต่อเนื่อง พอเปิดตัวจริงๆ เขาประกาศอย่างเป็นทางการเลยฮะว่าเกม HoN จะไม่ใช่ตัวเวอร์ชั่นดั้งเดิมอีกต่อไป พูดง่ายๆ มันจะเป็นคนละเกมกัน แล้วมันจะเป็นเกม HoN เวอร์ชั่นใหม่ครับ ที่ใช้ชื่อว่า Hero of Newerth Reborn หรือ HoN Reborn โดย HoN Reborn ครับจะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ อย่างที่พูดไปตัวเกมจะเป็นเกมเวอร์ชั่นใหม่ครับ ต่อไปนี้จะถูกพัฒนาอยู่บน Engine ใหม่ของพวกเขาเองฮะ แน่นอนครับการพัฒนา Engine ใหม่เนี่ยสิ่งที่ตามมาอยู่แล้วอ่ะเพราะมันเป็นเป้าหมายของการใช้ Engine ใหม่ใช่ไหมก็คือการยกระดับกราฟิก ภาพ sound หรือว่าเรื่องของเสียง User Interface Quality of Life นั่นก็คือระบบต่างๆของเกมเนี่ยจะถูกปรับให้ดีขึ้นตามยุคตามสมัย และแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ Performance ในการเล่นเกมก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้เขาระบุไว้เลย นอกจากนี้ครับเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่เดิมทีอ่ะเขาจะใช้เซิร์ฟเวอร์เหมือนกับเกมออนไลน์ยุคก่อน ก็คือเซิร์ฟเวอร์ระดับ หกสิบ tick rate ใช่ไหมฮะ tick rate ก็คืออัตราการส่งข้อมูลระหว่างเซิร์ฟเวอร์ผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ที่เช่ารวมไปถึงการส่งข้อมูลมายังเครื่องของผู้เล่นเนี่ยเขาก็จะมีหลายระดับใช่ไหมเกมออนไลน์สมัยก่อนรวมไปถึงปัจจุบันหลายๆเกมก็จะใช้อยู่ที่ หกสิบสี่ ครับแต่ถ้าเป็นเกมออนไลน์ยกตัวอย่างเช่น Valorant เนี่ยเป็นเกมยิงที่ต้องมีการส่งข้อมูลรวดเร็วทันท่วงทีเขาจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย tick rate ขึ้นไป และทีนี้ครับ HoN Reborn ก็จะใช้เซิร์ฟเวอร์ที่มีความเร็วเกิน หนึ่งร้อย tick rate เหมือนกันนะ เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์มันหน่วง เพื่อไม่ให้เกมมัน lag มันมีปัญหามันกระตุกอะไรทำนองนี้ฮะพูดง่ายๆ ให้เข้าใจแบบไม่ลงลึกถึงรายละเอียดนะ ทีนี้มาพูดถึงทีมผู้พัฒนากันดีกว่าครับ ทีมผู้พัฒนาเกม Hero of Newerth ดั้งเดิมคนที่ก่อตั้งเกมนี้มาเลยก็คือ เอส ทู Game ใช่ไหมฮะ เอส ทู Game เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีสมาชิกเขาอ่ะมี iFrog ที่เป็นคนทำเกม Dota หนึ่ง ด้วยนะ ซึ่งตอนนั้น iFrog เนี่ยยังไม่ได้ไปสร้างเกม Dota สอง ให้กับค่ายวาว ก็มาทำเกม HoN ก่อน อันเนี้ยหลายๆคนน่าจะเข้าใจครับว่าทำไมตัวละครของเกม HoN สมัยก่อนมันถึงมีความคล้ายคลึงกับเกม Dota หนึ่ง ทีเดียว อ่ะพูดง่ายๆคือ iFrog คนทำ Dota หนึ่ง เขามาร่วมทำเกม HoN ด้วยนั่นเองครับ ก่อนที่ภายหลังเขาจะแยกตัวไปทำ Dota สอง นะ เอส ทู Game ก็พยายามจะมีตัวละครใหม่ๆครับที่มีความแตกต่างจากเกม Dota หนึ่ง รวมไปถึง Dota สอง อ่ะก็จะมีความเข้าใจผิดใช่ไหมว่าเอ้ยเกมนั้นลอกเกมนี้และเกมนี้ลอกเกมนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนี้ฮะเล่าให้ฟัง ก่อนที่ในเวลาต่อมาเว้ยตอนที่ HoN ประสบความสำเร็จเนี่ยทางฝั่งของค่ายเกม Garena ก็ take over เอส ทู Game เลยฮะ take over HoN มาอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของตัวเองอะ่ะจากนั้นก็มีการแบบก่อตั้งทีมผู้พัฒนาใหม่อ่าเพราะว่า Garena เขาเป็นเจ้าของแล้วไงก็ดูเอาครับประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ HoN ก็อยู่มาได้หลายปีอยู่อะก่อนจะปิดให้บริการไปเมื่อประมาณเกือบสามปีก่อนนะฮะอย่างไรก็ตามครับครั้งนี้ทีมที่จะกลับมาเป็นผู้พัฒนาตัวเกมมีชื่อว่า Konquer Studio หรือว่า Kongor Studio นี่แหละที่เราเรียกกันนะ Kongor ก็คือบอสในเกมดั้งเดิมอ่ะที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเกม HoN ตัวลิงอ่ะเออทีม Konquer เนี่ยเขาคือใครครับเขาคือ เอส ทู Game นั่นแหละฮะที่เป็นแกนหลักในการก่อตั้งเกม HoN และผนวกเข้ากับสมาชิกรายใหม่ๆครับที่มาจาก community เกม HoN ที่เหนียวแน่นคัดมาเข้าร่วมทีมครับก่อตั้งกันเป็นทีมใหม่และทีนี้ครับทางฝั่งของ Garena ก็จะทำการส่งมอบให้ Konquer Studio เป็นผู้พัฒนาเกมต่อไปโดยลิขสิทธิ์เองก็จะอยู่ในมือของ Garena อยู่ดีนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่ว่าไม่ได้มาพัฒนาเกมเองละพูดถึงการพัฒนาเกมไปปุ๊บเรามาดูผู้ให้บริการกันก่อนดีกว่าตอนแรกหลายๆคนคิดว่าจะเป็น Garena ใช่ไหมฮะบอกเลยงานนี้ไม่ใช่ครับเพราะนอกจากจะส่งต่อให้ Konquer Studio เป็นผู้พัฒนาแล้ว Garena ได้ส่งต่อให้ Konquer Studio เป็นผู้ให้บริการไปในตัวเองด้วยจะได้ทำอะไรสะดวกไงและทีนี้ครับถ้าเกิดมีการตั้งคำถามฮะว่าเรามีโอกาสจะได้ ไอ ดี เก่าในเซิร์ฟเวอร์ Garena กลับคืนมาหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้ฮะเพราะหนึ่งคือนอกจากผู้ให้บริการจะเป็นคนละฝ่ายกันแล้วก็ต้องให้เพื่อนๆทำความเข้าใจด้วยนะฮะว่าเกม HoN Reborn กับเกม HoN ตัวเก่าเนี่ยมันเป็นคนละเกมกันนั่นเองฮะส่วนใครที่คุ้นๆชื่อ Konquer Studio เขาคือคนที่เปิดให้บริการโปรเจกต์ Konquer ก็เป็นโปรเจกต์ให้เพื่อนๆโหลดเกม HoN ไปเล่นต่อได้ถึงแม้ว่าเซิร์ฟเวอร์หลักจะปิดให้บริการนั่นเองฮะกึ่งๆคล้ายๆเซิร์ฟเถื่อนที่หลายๆคนเรียกแหละแต่จริงๆไม่เถื่อนนะคือคนที่เขามาทำเป็นทีมผู้พัฒนา HoN ตัวจริงนี่แหละครับไปพูดถึงรายละเอียดที่มันเป็นวงกว้างมาแล้วเดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดที่มัน deep กว่าเดิมดูหน่อยครับคืออย่างที่บอกฮะว่าเกม HoN Reborn เนี่ยมันจะเป็นเกมตัวใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่นอกจากการยกระดับกราฟิกและ performance ยกระดับความเร็วเซิร์ฟเวอร์มันมีอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าตัวละครอาจจะไม่ได้ยกมาจากภาคแรกแบบตรงๆครับตอนนี้เปิดให้เล่นและมีตัวละครแปดสิบกว่าตัวครับตัวละครบางตัว ก็ไม่ได้ถูกนำมาใส่ไว้ในเกมนี้ยกตัวอย่างเช่น Emerald Warden เนี่ยหายไปโอ้โหตัวปล่อยหมาปล่อยนกของเราโคตรเซ็งเลยอ่ะก็ต้องรอดูกันนะว่าผู้พัฒนาเขาจะใส่กลับคืนมาหรือจะมีตัวละครใหม่ๆที่แตกต่างจากภาคแรกต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะอย่างที่บอกอะสมัยภาคแรกอะเขามี iFrog มาช่วยพัฒนาไงมันก็เลยมีหลายๆตัวใช่ไหมที่มันเหมือนกับ Dota ภาคหนึ่ง ทีนี้ครับมีอะไรใหม่อีกอ่ามีตัวละครใหม่ครับนั่นก็คือบอสตัวใหม่เป็นฟีนิกซ์ไงโอ้โหเข้ากับธีมที่เขาเรียกได้ว่าคืนชีพดั่งนกเพลิงเลยใช่ไหมคืนชีพจากเถ้าถ่านว่างั้นเถอะอ่าบอสใหม่มาด้วยทีนี้เขาบอกว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกลไกแบบใหม่ครับยกตัวอย่างเช่นการมาของ Ravens ครับหรือว่าอีกานะเพื่อมาเปิดการมองเห็นและก็มีการโอ้โหเหมือนกับแบบให้คองกอช่วยดันเลนด้วยอันนี้ก็มองภาพไม่ออกเหมือนกันว่ายังไงแต่ก็น่าจะเป็นการที่เราแบบไปปราบมอนที่เป็นบอสใหญ่ใช่ไหมและสามารถ summon ได้คล้ายๆเกม League of Legends ประมาณนี้ไหมบอสใหญ่บอสกลางประมาณนี้นอกจากนี้ฮะระบบอย่างการยั่วยุหรือว่าการ taunt เนี่ยก็จะยังถูกใส่เอาไว้ในเกมนะผมเชื่อว่าระบบต่างๆเนี่ยน่าจะไปยกเอาพวกลิขสิทธิ์ skin พวกเสียงพวกอะไรอย่างเงี้ยของน้าค่อมนะโอ้โหซึ่งเราโคตรคิดถึงเลยดูจาก trailer แล้วมีเสียงแกแล้วก็โอ้โห nostalgia นะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะที่น้าค่อมแกทิ้งอะไรที่เป็นมรดกทางวงการวิดีโอเกมระดับนี้ไว้ในเกมที่เรารักและอยากให้มันกลับคืนมาก็ต้องลุ้นกันฮะว่าจะกลับคืนมาครบถ้วนหรือเปล่าเพราะอย่างที่ทราบครับว่าทุกวันนี้เรื่องของลิขสิทธิ์อ่ะมันอาจจะต้องคุยกันใหม่อ่ะพอเป็นเกมใหม่แล้วผมพูดงี้ดีกว่าแต่เห็นอยู่ใน trailer ก็หวังว่าให้มีนะเสียงน้าค่อมนะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สุดท้ายครับเป็นเรื่องของระบบที่หลายคนก็ชอบหลายคนก็ไม่ชอบครับอย่างระบบ Low Queue ครับก็คือการกด Rank Mode ซึ่งเราสามารถเลือกตำแหน่งก่อนเล่นได้ประหนึ่งทุกวันนี้ MOBA เกมดังๆเขาก็มีกันหมดแล้วใช่ไหมหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าเอ้ยมันจำกัดจินตนาการข้าอยากจะทำ carry ห้าตัวอะไรประมาณนี้นะส่วนรูปแบบของตัวเซิร์ฟเวอร์ครับจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้บริการในไทยโดยเฉพาะนะเท่าที่ทราบตอนนี้นะเขาจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ครับโดยจะมีการจับหา matchmaking หรือว่าจับคู่แบบค้นหาตามคนที่เล่นใกล้เคียงกับเราอยู่ใน local เดียวกันนะก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าในอนาคตจะมีเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia แยกไหมเซิร์ฟเวอร์โน่นนี่นั่นแยกไหมแต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นรูปแบบคล้ายๆเกม Dota ทูอ่ะที่ให้เรากดเลือกเอาได้อะว่าจะจับคู่โดยมีอาณาบริเวณกว้างขนาดไหนจะเอา รวมแค่เซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia รวมแค่ในไทย หรือว่าจะเอาแบบในแบบเอเชียด้วยอะไรประมาณนี้นะ น่าจะเป็นทำนองนั้นครับ พูดมายาวเหยียดครับหลายๆคนสงสัยแล้วเหมือนที่เราพูดไปอ่ะว่าตอนนี้เกมเปิดให้เล่นแล้วนะ แต่เงื่อนไขการเข้าเล่นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะ คือตอนนี้เกม HoN Reborn เนี่ยเขาก็ทำโปรเจกต์เหมือนเป็นโปรเจกต์ระดมทุนครับ เหมือนที่เกมออนไลน์หลายๆเกมเขานิยมทำกันอ่ะ คือเกมอ่ะเขาจะเปิดให้เล่นฟรีอยู่แล้วครับ แต่ว่าโปรเจกต์ระดมทุนเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรครับ เขาทำเพื่อให้สิทธิ์คนที่เสียเงินในระดับชั้นต่างๆ ในระดับที่สูงกว่าว่างั้นเถอะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่มากกว่าครับ อ่ะมีชั้นยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะ แล้วเราต้องบอกก่อนนะว่าบางระดับชั้นเนี่ยมัน Exclusive มาก สิ่งที่จะได้มามันก็จะเหนือกว่าระดับชั้นอื่นๆครับ และแน่นอนครับว่าบางระดับชั้นเขาก็จะจำกัดจำนวนคนที่จ่ายเงินตรงนี้เพื่อได้เข้าร่วมด้วยนะฮะ Limited สุดๆเลย มาดูกันมีอะไรบ้าง ระดับ Initiate ครับ คือสมัครฟรีก็ได้ไม่จำกัดจำนวนนะ ก็จะเป็นการ Create Account เฉยๆนะ แบบหลักๆนะ ระดับต่อมาครับ เสียเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ประมาณ สามสิบสาม บาทครับ จะได้อะไรได้ไอคอน และก็ได้เงินในเกม ห้าสิบ HoN Ticket นะ ระดับต่อมาหลักๆก็จะได้แบบ ห้า ดอลลาร์อย่างเงี้ย จะได้อะไรครับ ก็จะได้ ticket ที่เพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็จะได้แบบมี Competitive Fund หรือว่าเงินที่เอาไว้ใช้ในการแข่งขันด้วยมูลค่า หนึ่ง ดอลลาร์ เนี่ยฮะ ก็จะมีระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ มี Gladiator มีระดับ Champions นะ ระดับ Champions เนี่ยจำกัดคนสมัครอยู่ที่ หมื่น คนนะฮะ ตอนนี้ขาดเหลือแบบว่าเหลือไม่เยอะแล้วกำลังจะหมดแล้ว เหลือ เก้าพันหกร้อย เท่านั้นเองเท่าที่ดูตอนนี้นะ เฮ้ยหยอกหยอกหยอกมันเพิ่งเปิดใหม่ไง ห้าสิบ ดอลลาร์ครับ จะได้อะไรที่เพิ่มมากขึ้นได้ Competitive Fund ที่เพิ่มมากขึ้นได้ skin ของสัตว์ส่งของอ่ะ ได้แบบ ticket เยอะพอสมควร และจะได้เข้าร่วมเกมในช่วง Close Beta นะ ถ้าผมไม่ได้เข้าใจผิด Early Game Access ตัวนี้ครับ ได้เล่นก่อนใครๆอ่ะในช่วงทดสอบ Warlord ร้อยดอลลาร์ก็จะได้อะไรที่เพิ่มมากขึ้น แต่ผมไม่ไปดูตรงนั้นฮะ ผมมาดูตรงนี้เลยครับ ในสำหรับใครที่อยากเล่นเกมก่อนเพื่อนๆครับ คุณต้องสมัครในระดับที่สูงกว่า Conquer Slayer ขึ้นไปครับ Conquer Slayer เนี่ย ห้าร้อย เหรียญครับ ห้าร้อย เหรียญเท่าไหร่อ่ะ ตีเป็นเงินบาทตอนเนี้ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กว่าบาทครับ คุณจะได้สิทธิ์ในการทดลองเล่นเกมตอนนี้ทันทีอ่ะ สิ่งที่เหนือชั้นนะ และ skin หรือว่าของที่ระลึกอื่นๆ คุณก็จะได้เหมือนกับเขาด้วย HoN Ticket อะไรเงี้ยได้เยอะอยู่แล้ว ดูเอาครับว่าได้เยอะขนาดไหน อวตงอวตารเนี่ยของพิเศษ limited ทั้งนั้นเลย นอกจากนี้ฮะโหมันยังมีระดับที่สูงกว่านั้นนะ ระดับที่ขอแค่คนเดียวอ่ะ Conquer Slayer เนี่ยจำกัดที่ ห้าร้อย คนใช่ไหมฮะ ที่จะมีสิทธิ์เล่นเกมก่อน แต่ดูครับ Legion Master เนี่ย ส องหมื่นห้าพัน เหรียญนะทำไมเงินมันโดดขนาดนั้นเนี่ยค่าสมัครประมาณ แปดแสน กว่าบาทครับโอ้คุณก็จะได้ epic ได้อะไรโอ้โหต่างๆนานาเยอะแยะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่ความพอใจครับแต่ที่สำคัญคือระดับนี้ Legion Master หรือว่า Hellborn Commander เนี่ย สองหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยหรือระดับ The Hero of Newerth ห้าหมื่น เหรียญน่ะคุณคิดดูอ่ะล้านหกอ่ะที่เขารับแค่คนเดียวอ่ะ คุณจะได้เล่นเกมก่อนคนอื่นครับสรุปง่ายๆนะตอนนี้ใครอยากเล่นเกมก่อนเพื่อนต้องสมัครในระดับห้าร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งน่าเสียดายเราไม่สามารถเปิดเผย footage หรือว่าข้อมูลตอนเล่นได้เว้ยเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของการสมัครนะตอนนี้ครับมีคนสมัครในระดับต่างๆเนี่ย โอ้หลายหมื่นคนระดมทุนได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าเหรียญแล้วนะฮะคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่อะโอ้โหได้มาประมาณสามล้านเจ็ดแล้วนะเกือบสี่ล้านแล้วครับตอนนี้เกม HoN ซึ่งแน่นอนครับไอ้ส่วนตรงนี้ถามว่าหลายๆเกมเขาทำกันไหมเขาก็ทำเหมือนกันนะแต่ราคาของ Founder เขาอาจจะไม่ได้หวือหวาราคาเป็นล้านเหมือนเกม HoN น่ะสำหรับใครที่ต้องการเป็น the one หนึ่งเดียวนะมันก็เลยมีดราม่าเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเกมยังไม่เปิดเลยพี่หิวเงินซะแล้วอ่ะเออก็เข้าใจอยู่นะในมุมของคนที่แบบเห็นจากภายนอกอะนะก็คือถูกหรือแพงมันขึ้นอยู่กับความพอใจอ่ะผมพูดตรงนี้เลยดีกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับถึงแม้ว่าคุณจะเติมห้าร้อยเหรียญเติม สองหมื่นห้าพัน เหรียญเติม ห้าหมื่น เหรียญหรือล้านกว่าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญครับเพราะในท้ายที่สุดเนี่ยตัวเกมเขาก็จะเปิดให้เล่นฟรีอยู่แล้วครับอ่ามาดู Timeline Roadmap กันหน่อยดีกว่าครับในช่วงสปริง สองพันยี่สิบห้า ครับหรือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิของต่างประเทศอ่ะจะเป็นยังไงฮะมันก็จะเป็นการเปิด Alpha Test ครับก็คือให้เพื่อนๆที่เขาเสียห้าร้อยเหรียญขึ้นไปได้เล่นก่อนนะแต่ว่าก็จำกัดจำนวนนะฮะคนเล่นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากครับมีอยู่แค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มแคบๆครับและที่สำคัญก็คือเวลาเขาเล่นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ไงพอลักษณะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันอาจจะหาห้องยากนิดนึงอะแต่การเล่นตรงนี้อาจจะไม่ได้เน้นที่ความสนุกครับเขาคัดเอาตัวที่แบบอยากเล่นจริงๆอะเพื่อที่จะไปพัฒนาระบบเกมให้สมบูรณ์แบบที่สุดเออส่วนในช่วงหน้าร้อนของต่างประเทศนะในปีนี้ครับ HoN ก็จะเปิดในรูปแบบของ closed beta ครับอ่าก็คือเพื่อนๆที่เขาสมัคร Early Access เนี่ยก็จะได้เล่นกันละ อย่างไรก็ตามครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเปิดทัวร์นาเมนต์ในช่วงทดลองครับ ชื่อว่า Rebirth Tournament เอาไว้แข่งขันกันเพื่อผมว่าเพื่อเป็นการทดสอบลองระบบนั่นแหละ จนกระทั่งในช่วงใกล้จะปลายปีครับ หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงของต่างประเทศเนี่ย ประมาณช่วงเดือนกันยายนครับ เกม Hero of Newerth หรือว่า HoN เวอร์ชั่นใหม่เกมภาค Reborn เนี่ยนะฮะ ก็จะเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการครับ และช่วงปลายปีฮะ ไล่เลี่ยกันนะ ช่วงฤดูหนาวครับ มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ นานา แล้วก็จะมีการอัปเดตใหม่ และก็ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับ ขึ้นมาปิดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เลย ทีนี้น่าจะมีหลายๆคนสงสัยนะว่าทำไมเฮ้ยการสมัครแบบไม่เสียตังค์เนี่ยมันไม่ได้มีแบบสิทธิพิเศษที่จะได้เข้าเล่นก่อนใครๆเลยอะรอบไหนรอบไหนก็ไม่ได้มีชื่อจะได้เล่นใช่ไหมฮะเอ้ยแต่อย่าประมาทนะเพราะว่าการที่เราสมัครครับมันก็เหมือนการที่เราสนับสนุนลงนามช่วยอะทางฝั่งของผู้พัฒนาและผู้ให้บริการเขาจะได้มียอดตัวเลขไงฮะว่าเอ้ยมันยังมีคนที่พร้อมจะสนับสนุนนะอาจจะไม่ได้สนับสนุนด้วยตัวเงินแต่ใจมาละคนอยากเล่นเยอะละพี่ๆเขาจะได้แบบเอารายชื่อเอาจำนวนตัวเลขเนี่ยไปหานักลงทุนหรือว่าไปหาการสนับสนุนเพิ่มเติมได้ไงฮะและไม่แน่นะอันนี้ถ้าผมเป็นผู้พัฒนาและผู้ให้บริการนะพอมันมีการสนับสนุนมากขึ้นมากขึ้นผมอาจจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษเว้ยเปิดให้คนที่ไม่ได้เสียตังค์เนี่ยอ่าเลื่อนเข้ามาจัดการทดสอบเพิ่มเติมให้ได้เล่นมีรอบเพิ่มรอบมากขึ้นว่างั้นเถอะเพราะโลกออนไลน์สมัยนี้อะไรก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะฮะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนอย่างน้อยๆอ่ะใครที่ไม่มีตังก็สมัครตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ครับที่เว็บไซต์นี้นะฮะ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เนี่ย แอป igames เติม s com slash g slash hon เนี่ยไปสมัครทิ้งไว้ได้ไม่ได้เสียหายเลยครับสุดท้ายครับเพื่อนๆก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาเองแหละฮะว่านะช่วงเวลานี้เพื่อนๆยอมสมัครในราคา ห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าจะเล่นนะนะผมพูดตรงๆเลยคือคนยังสมัครแค่ประมาณยังไม่ถึงร้อยคนเลยฮะก็คงจับคู่นานพอสมควรเหมือนกันแถมตอนนี้เปิดทำคอนเทนต์เอามาอัดคลิปเอามาทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าผิดเงื่อนไขการให้บริการเขาอะนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอตอนเกมเปิดให้บริการในช่วงท้ายปีน่าจะแบบกระหึ่มอยู่พอสมควรเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่อยากสนับสนุนเกมก็เติมเงินไว้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้ถูกหรือแพงพูดง่ายๆอีกรอบหนึ่งคือถูกหรือแพงมันอยู่ที่ความพอใจของตัวเราเองเป็นหลักอยู่แล้วล่ะฮะโอ้โหเนี่ยสยบดราม่าเลยไม่ต้องเถียงกันนะคนเติมเขาไม่บ่นคนบ่นเขาไม่เติมอยู่แล้วฮะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวแล้วแอบไม่รีวิวอยู่เหมือนกันนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจทีมงานเราด้วยครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ